สวัสดีครับ จากร้านนครโซล่าเซลล์ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับตัว power box นะฮะ power box 100 แอมป์นะครับ แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ อันนี้มีอินเวอร์เตอร์ modify 850/3,000 วัตต์นะครับผม ชุดนี้ใช้ไฟบ้านได้แล้วก็ไฟ DC แล้วก็พอร์ต USB ชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับ แล้วก็ชาร์จโซล่าเซลล์นะครับ หรือว่าไฟรถยนต์แล้วก็ไฟบ้านนะครับ ได้3ชาร์จนะครับได้นะฮะ อันนี้ใช้ไฟบ้านได้นะครับเป็น ปลั๊กกราวนะครับปลั๊กกราวคู่ สามารถใช้พัดลมทีวีนะครับ พัดลมทีวีสว่านหินเจียหุงข้าวนะครับ หรืออื่นทั่วไปไม่เกิน800 วัตต์นะครับผม ชุดนี้นะครับ จะมี ช่องจุดบุหรี่ให้นะครับ2ช่องนะครับผมไม่เกิน10 แอมป์นะครับ แล้วก็ USB นะครับ USB 2.5 แอมป์นะครับ2ช่องครับผมแล้วก็ ขั้วแบตแดงดำนะครับผม นี่สามารถชาร์จจากรถยนต์แล้วก็โซลาร์เซลล์ได้นะครับ มีฟิวส์ให้นะครับฟิวส์ DC นะครับผม อันนี้เป็นฟิวส์ AC นะครับ เบเกอร์ DC ครับผมเบเกอร์แบตนะครับ มีจอ แสดงแบตให้นะครับ เปอร์เซ็นต์แบต ตอนนี้แบตเต็มนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวชาร์จนะครับอันนี้เป็นชาร์จจากไฟบ้านนะครับผม เดี๋ยวจะลองชาร์จจากไฟบ้านแถมอะแดปเตอร์ให้นะครับอะแดปเตอร์15 โวลต์ 5 แอมป์นะครับผม สามารถเสียบชาร์จไฟบ้านได้เลยนะครับ แล้วก็เปิด เบรกเกอร์ขึ้นนะครับแล้วก็ชาร์จได้เลยนะครับ ตัวนี้ไฟก็ขึ้นนะครับ ใช้งานง่ายๆครับผม ยกไปมาได้สะดวกนะครับ นี่เป็นพอร์ตใช้งานนะครับผมอย่าลืม พอร์ตใช้งาน USB 2 ช่องอันนี้พอร์ตเข้านะครับ พอร์ตเข้าครับผม อันนี้พอร์ตออกนะครับ output นะครับ แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ